อืม เป็นไงบ้างวันนี้ <coughs>
อาจารย์ครับ ผม
ปกติยัง <laughs>
โอ้โฮ ทุกอย่างเต็มร้อยเลยอาจารย์ แล้วผมจะบอกกับอาจารย์ว่าเมื่อวานเนี่ยผมเห็น เห็นข้อแตกต่าง หลังจากที่ผมคุยกับอาจารย์ไม่นานนะอาจารย์ แล้วคราวเนี้ยผมก็เดิน เดินปรากฏว่า จริง ๆ เนี่ยจิตผมเนี่ย ผมกำกับตัวเองอาจารย์
อ๋อกำกับว่าไง
คือตอนที่ผมเดินเนี่ย ผมก็ มันเหมือนสะกดตัวเองอะ
นั่นสิสะกดยังไง
บอกบอกว่าบอกว่าเนี่ย เมื่อกี้เนี่ย ตอนที่เรานั่งสนทนาธรรมกับอาจารย์เนี่ย ไอ้ความรู้สึกเบา ๆ แผ่ว ๆ งั้นน่ะ มันยังเกิดขึ้นได้เลย
อ๋ออันอันนี้สัญญาอดีตที่จำได้
ทำไมเดินน่ะ ใช่ ล ทำไมเดินน่ะ มันถึงจะเกิดขึ้นไม่ได้ ลองเพ่งดูสิ
อ่า
ผมเกิดขึ้นอย่างงี้เลยนะอาจารย์
อ่า มันคิดจะเพ่งแล้ว
ใช่ มันมีจิตชักชวน มันเป็นแบบนั้นเลย
อ่าเนี่ยให้รู้อย่างนี้นะฮะเพราะเพราะเมื่อก่อนนี้เคยทำแต่มันไม่รู้
พอผมรู้ตรง ครับ คือ คือมันชวนปุ๊บผมทำตามเลย
เออ นั่นแหละ เราลองทำแล้วเป็นยังไง
พอ พอผมรู้ตรงนู้นปุ๊บนะอาจารย์ ผมหยุดเดินเลย
อ่า
ผมหยุด แล้วผมก็ไปนั่ง
จริงจริงจริงๆก็แค่รู้เท่านั้นแหละ
ครับ
จะหยุดหรือไม่หยุดก็ไม่มีปัญหาหรอก
ครับ
เพราะมันอยู่ที่ใจ
ครับ เนี่ยอาจารย์ ผมถึง ถึงรู้ไงว่า ไอ้ของจริงอะมันแผ่วเบา
อ่า
ไอ้ของปลอมเนี่ยมันเพ่งพิสูจน์ มันเพ่งดู
อ่านั่นแหละมันเพิ่ม
มัน พ มัน
ถ้าเป็นความร้อนก็คือเพิ่มอุณหภูมิให้มันมากขึ้น
ใช่อาจารย์
ให้มันชัดขึ้น
ครับ
อืม
เนี่ยอาจารย์เดินไปไม่ถึง สิบ นาทีนะ ผมมานั่งนึก โอ้โฮ นี่อาจารย์ไปไม่ถึง สิบ นาทีเลย เอาแล้ว
<laughs>
มันชวนแล้ว
อ่า นั่นแหละ เนี่ยให้เรียนรู้อย่างเนี้ย เมื่อก่อนก็ทำแต่ทำไมไม่เห็น เนี่ยมันต้องเลิกทำก่อน แล้วมันถึงจะเห็น
มัน มันน่าจะเป็นอย่างที่อาจารย์บอกอะ มันเป็นเนื้อเดียวกันจนผมแยกมันไม่ออก
ก็ใช่ มันรวมกัน มันเป็นอันเดียวกันนะ มันแยกกันไม่ออกหรอกเพราะฉะนั้นต้องเลิก
ครับ จนผมแยกไม่ออก
เลิกปฏิบัติแบบนั้นไป
ครับ
แล้วมันก็จะเรียนรู้อย่างนี้
ครับ แล้วก็ส่วนวันนี้อาจารย์
นะ
วันเนี้ยผมเดินไปปุ๊บ ปรากฏว่าไอ้ตรงทางที่เราจะเจอหมาเนี่ยอาจารย์
อ่า
โอ้โฮ วันนี้อะยืนกันเต็มเลย หก ตัวอาจารย์
อ่า
แล้วมันมีอยู่ประมาณ สองสาม ตัวที่ผมไม่ชินเลย
อ่า
ปรากฏว่าผมมีความรู้สึก เกิดโทสะเครียดนิด ๆ อาจารย์
อ่า
มันพอ พอมันเกิดขึ้นปุ๊บ
นั่นแหละ
มัน ปึ๊บ แล้วมันก็หายไป
อ่า
แล้วผมก็มีความรู้สึก ตอนนั้นน่ะมันลงสัญญาแล้วมัน
อ่า
มัน มันเครียดแล้ว แล้ว แล้วผมก็ถอนหายใจอาจารย์
อ่า
แล้วผมก็รู้พอผมพูดคำว่ารู้ปุ๊บเนี่ย
อ่า
ผมรู้แล้วว่า โอเค มันไม่มีอะไรหรอก แล้วผมก็เดินไปอาจารย์
อ่า
ทุกอย่างปกติหมด
อ่า
จนกระทั่งผมเดินกลับ ผมเกิดปัญญาอาจารย์
อ่า
ผมเกิดปัญญาอย่างงี้อาจารย์ ผมมีความรู้สึกว่า มันยังปล่อยเราได้เลย
เนี่ย
ทำไมเราอะจะปล่อยมันไม่ได้
เออ
ผมคิดอย่างงี้นะอาจารย์
เกิดปัญญาเลยเนาะ
ครับเกิดปัญญาขึ้นเลยตอนผมเดินกลับเนี่ย แล้วมันยังอยู่นะอาจารย์
<chuckles>
ผมอะก็คิดว่าขนาดมันยังปล่อยเราได้เลย
อ่า
ทำไมเราอะจะปล่อยมันไม่ได้
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนไปทางนู้น
คราวเนี้ยตอนกลับมาอาจารย์ ผมเดินเนี่ยปกติมาก
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยปกติอย่างนี้นะฮะ
ปกติมาก ครับคือ
เรียนรู้กับธรรมชาติที่เขาเสนอ
ครับ
เขาแสดงนะ
คือ คือมันเป็น มันเป็นปัญญาไงอาจารย์ ที่ ที่ผมคิดแบบเนี้ยเพราะว่าตอนที่ผมคิดเรื่องเนี้ย
อ่า
สัญญาในอดีตมันเกิดขึ้น
ใช่
วันแรกอะที่ผมเดินน่ะ
ใช่
มันเห่า โอ้โฮ มันเห่าแบบจะกัดจะเป็นจะตายให้ได้เลย
อ่า
พอผ่านไปสักอาทิตย์
<chuckles>
สอง อาทิตย์ มันปล่อยผมแล้ว
อ่า อ่ามันคุ้นเคยแล้ว
ครับ มันปล่อยผมมาเป็นเดือนแล้ว
คุ้นเคยคุ้นเคย
แต่ผมอะไม่ยอมปล่อยมันอาจารย์
เออ
จนกระทั่งวันเนี้ย
เออ
ผมอะ
เออตรงนี้น่าคิดอยู่นะ
ครับ
หมามันยังปล่อยเราแล้ว
ครับ ผมมีความคิดว่า
มันไม่สนใจเราแล้วแต่ทำไมเรายังไม่ปล่อยมันนี่สิ
ครับ เราเนี่ยผมอะยัง ยังถือร่มถืออะไร โอ้โฮ ยังเห็นมันยังผม
เออ
ผมยังเหมือนวันแรกอะที่เจอมัน แต่มันน่ะปล่อยผมไปตั้งนานแล้วอาจารย์
เออ นั่นน่ะสิ
แล้วผมมี
แล้วแล้วทำไมเราไม่ปล่อยเหมือนหมามันบ้างล่ะ
<chuckles> ใช่อาจารย์วันเนี้ย
เออ
พอผมคิดได้แบบเนี้ย ผมปล่อยเลยอาจารย์
เออ
ผมเดินไปเลยปกติ
ใช่ใช่
แล้วพวกมันก็แค่หันมามองผม แล้วมันก็นอน
เออนั่นแหละมันปกติแล้วแต่เราอะทำไงถึงจะให้มันเป็นปกติ
แต่ผมอะ ใช่อาจารย์ แล้วผมคิดว่า
<chuckles>
ขนาดเดรัจฉานเนี่ย มันยังรู้เลย
เออ เออมันมีสัญชาตญาณของมันอยู่
ใช่ เราอะเป็นมนุษย์อะ เรายังไม่รู้เลย
เออ
โอ้โฮ ผม วันเนี้ยผมเห็นเลยอาจารย์
เออเนี่ยมันมันได้เป็นเครื่องเปรียบเทียบมนุษย์นี่เป็นสัตว์ที่ประเสริฐกว่าสัตว์เดรัจฉาน
ใช่อาจารย์
มันต้องเรียนรู้กับมันได้
ใช่ ผมต้องฉลาดกว่ามันสิ
นะฮะ เออมันต้องเป็นอย่างนั้น
นี่กลับกลายเป็นว่า
<chuckles>
ผมอะ เจอมันเนี่ย ผมยังมีความรู้สึกเหมือนวันแรกเลย
เออ
แต่พวกมันเนี่ยมีปัญหากับผมแค่อาทิตย์แรก
เออ ใช่ใช่
หลังจากนั้นมันปล่อยผมแล้วอาจารย์แต่ผมอะไม่ปล่อยมัน
เออ เออเนี่ยก็เรียนรู้กับเขาอย่างนี้แหละฮะ
โอ้โฮ วันเนี้ยไอ้ความรู้
ให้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 ธรรมชาติตัวเนี้ยมันเป็นครูสอนเราบ้าง
ครับ ไอ้ความรู้สึกตรงนี้มันชัดมากเลยนะอาจารย์
แล้วเราคอยสอนมันอยู่อะสอนมากี่ปีแล้วไม่ไปไหนหรอก
พอ พอผมทำอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ย คือผมไม่เพ่งไม่อะไรเลย ไม่เลยอาจารย์
อ่า
ถ้ารูปในขณะที่เดิน มันจะรู้ก็ให้มันรู้ของมันเอง
ใช่
ถ้ามันไม่รู้ก็ช่างมัน
ก็ช่างมัน
ก็เหมือนอย่างที่อาจารย์บอกอะ
เออ
รู้ ก็ก็ดีไม่รู้ก็ก็ไม่เป็นไร
เออ ไม่เป็นไรหรอก
ใช่ผมจำคำนี้ได้ผมก็เลยปล่อย
แต่ไปทำให้มันรู้นี่สิลำบาก
เมื่อเมื่อวานนี้อาจารย์ตอนที่ผมเดินเนี่ยโอ้โหอาจารย์จิตมันชักชวนบอกเพ่งสิเดี๋ยวก็เห็น
อ่าเนี่ยเนี่ยผมพูดตั้งแต่วันที่ ตอนแรกๆท่านมาแล้วอ่ะจิตชักชวนที่จะทำเนี่ยต้องเรียนรู้
ครับ ครับ โหมันร้ายนะ
แต่ถ้าไม่เห็น หรือว่าเห็นแล้วก็ยังทำตามมันอยู่มันก็ยังมีอำนาจอยู่
ใช่อาจารย์
แต่พอมันมีอีกอย่างหนึ่งเห็นแล้วมันไม่จำเป็นต้องไปทำตามมันก็ได้
ครับ
ก็ได้เรียนรู้จากตัณหาไง แล้วตัณหามันมาคอยกระซิบเนี่ยเรียกว่าสัปปา
ผมว่า ครับ
คอยกระซิบให้ทำอย่างนั้นให้ดูอย่างนี้ให้ทำสำรวมอย่างนั้นให้ทำความรู้สึกตัวอย่างนี้
ครับ
ให้ทำสมาธิอย่างนั้นอะไรมันก็กระซิบอยู่เรื่อยอ่ะ
โอ้อาจารย์ มันเหมือนเพื่อนผมเลยนะมันเหมือนมากอดกอดคอแล้ว
อ๋อนี่ อ่า
กระซิบที่หูผมอะ
อ่าเนี่ยเนี่ยมัน
ลองดูสิเพ่งดูสิเดี๋ยวก็เห็น
อ่า เออ
บอกเอ็งเอ็งอะทำได้อยู่แล้วอย่างนี้เลยนะอาจารย์
เออ ใช่มันมันมันเพื่อนซีอ่ะ
แล้วเมื่อก่อนผมก็เชื่อมันด้วยนะ
<laughs> อ่าก็เพราะมันพวกเดียวกัน เนี่ยถ้าเข้าใจนะ
ครับ
จะสนุกกับการเรียนรู้กับเขา
ผม
เพราะอยู่กับเขามานานแล้วแต่เราไม่เคยรู้จักกับเขาอ่ะ
ผมมี ผมมีความรู้สึกว่าผมโล่งมากเลย
อ่าแต่ตอนเนี้ยมันคนละพวกกันแล้วไง
ครับ
อ่า มันก็จะมาเรียนรู้ว่าอ๋อธรรมชาติเป็นนี้เอง
อาจารย์ครับนี่กลายเป็นว่าหมานี่เป็นครูให้ผมใช่ไหมเนี่ย
อ่าเป็นครูได้เป็นบทเรียนนะบทเรียนที่จะต้องเรียนรู้กับเขา
อ่า ครับ
แล้วที่เราทำมาตั้งนานแล้วว่าเราไม่ได้บทเรียนอะไรเนี่ย
ครับ
ได้แต่คิดนึกปรุงแต่งไปก็ไม่รู้เรื่องอะไร
ใช่ใช่ครับผมว่ารู้รู้สึกแปลกแปลกใจกับตัวเองมากเลยนะว่าทำไมเราเป็นแบบนี้อะ
ใช่ไหม เออ โอ้เป็นอย่างนี้มานานแล้วแต่ไม่รู้จักตัวเอง
อ่า ครับไอ้พวกนี้มันยังปล่อยเราได้เลยทำไมเราไม่ปล่อย
เออ เรียนรู้กับหมาบ้าง
ผมว่าจะเอาเอา
<laughs> ให้หมามันสอนเราบ้าง
อ่ะถ้าถ้าพูดภาษามนุษย์เลยนะอาจารย์
<laughs> เออ
วันเนี้ยผมมีความรู้สึกผมอายหมามากเลยอาจารย์
เออ <laughs>
จริงอาจารย์ความรู้สึกผมอะผมมีความรู้สึกโอ้โห
เออ
เราแบบ <chuckles> ขนาดมันนะขนาดไอ้ตัวที่ที่มันไม่ชินกับผมนะอาจารย์มันก็ไม่เห่านะแสดงว่ามันคุยกันนะอาจารย์
เออ เออ ใช่ เออมันรู้เรื่อง
ครับมันรู้
มันเข้าใจ
แต่ผมอะ
ธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นแหละ
ใช่อาจารย์วันเนี้ย
แต่ของท่านเอไปอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่อาจารย์
ไปอีกอย่างหนึ่ง
ผมปรุงอุตลุด
มันคนละเรื่อง
ใช่
นะฮะ ดังนั้นให้ไปเรื่องเดียวกัน
ครับ
ให้เรียนรู้กับธรรมชาติอย่างนี้แหละให้มันธรรมชาติมันสอนเราบ้างนี่เราสอนมานานแล้ว
ครับ
แล้วไม่ไปไหนหรอกนะ
ผมเมื่อวาน
แล้วมันจะมีเครื่องเปรียบเทียบ
เมื่อวานเนี่ยถ้าผมไม่คุยกับอาจารย์เนี่ยผมจะไม่รู้เลยนะอาจารย์อาจารย์เดินออกไปไม่ถึงสิบนาทีเลยนะ ผมบอกเลยนะโอ้โหมันมากอดคอผมเลยนะ
อ่า
เพ่งดูสิเดี๋ยวก็เห็น
ถ้าเป็น มันต้องเรียนรู้อย่างนี้ฮะต้องเห็นต้องเห็นจิตมันคิดชักชวนอย่างนี้แหละฮะมันถึงจะรู้ว่าอ๋อมันทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว แต่ไม่เคยรู้จักกัน แต่ตอนเนี้ยมันเริ่มมารู้จักกันแล้วมันคนละพวกกันแล้ว
ครับ
นะฮะ
ผมผมมีความรู้สึกว่าปัญญาเนี่ยสำคัญมากเลยอาจารย์ในการ
ใช่
ในการปฏิบัติธรรม
แต่ว่ามันได้มาจากการฟังสุตตมยปัญญา
ใช่ครับ เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะ ทำเองได้ไงอาจารย์ผมก็ต้องอาศัยอาจารย์แล้วก็
อ่า ใช่ อาศัยปรโตโคสะไง
ครับ ที่ที่ที่อาจารย์ส่ง
ได้ฟังธรรมจากกัลยาณมิตร
ที่อาจารย์ส่งคลิปอาจารย์สมทบมานั่นน่ะ อ่าผมก็ฟังอยู่ผมก็เลยพิมพ์สาธุไป
กัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์
ใช่ครับ โอ้
ก็ได้เรียนรู้
อาจารย์
ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรหรอกเป็นกรณีศึกษาทั้งหมดนะ
แต่ว่าเรื่องเรื่องหมานี่มันน่าคิดนะอาจารย์ผมคุยกับอาจารย์เนี่ยอาจารย์พูดว่าเออมันน่าคิดนะทำไม หมามันปล่อยแต่ผมไม่ปล่อยมัน
เออ
โอ้นี่ผมผมไม่ได้ยึดมัน
ได้บทเรียนจากธรรมชาติ
ครับผมไม่ได้ยึดมาน้อยๆเลยนะอาจารย์
ให้ธรรมชาติมันสอนเรา
ผมยึดมาตั้งแต่เป็นเด็กเลยนะที่ผมโดนรุมกัดตั้งแต่วันนั้นน่ะ
นั่นแหละสัญญาอดีตมันจำได้
จนมาถึงวันเนี้ย โอ้โห กี่ปีแล้วเนี่ย
มันจำได้นะ
สี่สิบกว่าปีหมามันใช้เวลาอาทิตย์เดียวเองอาจารย์มันปล่อยผมเลย
เออ ใช่แต่พอเข้าใจแล้วมันไม่ต้องอาศัยเวลาแบบนั้นหรอก
ครับ
เข้าใจแล้วจบ
อายหมาไหมเนี่ย
อ่า